วัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้ได้เรื่องหยังมาตั๋วพี่ตั๋วน้องอีกแน่นอ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่อง การอยู่บ้านพักคนชราในประเทศสโลวีเนีย เนาะจ้ะ บ่คือบ้านบางแคเด้อจ้ะ ชื่อเหมือนกันแต่ว่าไม่เหมือนคอนเซ็ปต์ไม่เหมือนบ้านบางแคนะ อืม เขาก็ดูแลดีค่ะสำหรับไอ้คืออยู่เมืองนอกนี่ต้องออกตัวก่อนว่าการอยู่บ้านพักคนชรานี่มันเป็นเรื่องปกตินะคะ มันบ่แม่นเรื่องว่ากตัญญูไม่กตัญญูคนที่อยู่บ้านพักบางไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่อยู่บ้านพักคนชราได้คือคนมีตังค์ได้พี่น้องเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิมาเว้ากันว่า ค่าใช้จ่ายในการอยู่บ้านพักคนชโลสโลวีเนีย ประเทศสโลวีเอ่อบ้านอะไรนะ ค่าใช้จ่ายในการอยู่บ้านพักคนชราในประเทศสโลวีเนียมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ อืม มีอะไรแพ็กเกจอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ใด ๆก็ตาม ใด ๆก็ตามก็คือว่า เอ่อ คนแต่คนอีกส่วนน่ะ ก็ยังอยู่ไม่ได้พี่น้องเพราะว่า เงินเกษียณน่ะบ่ถึงบ่พอค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะบ่พอค่าสำหรับใช้จ่ายในบ้านพักคนชรา ในบ้านพักคนชราของประเทศสโลวีเนียเขาจะแบ่งออกเป็นแพ็กเกจนะคะ เพราะว่า เขาจะแบ่งยังไงบะตี ก็คือแบบว่า อยากอยู่ห้องเดียว ห้องคู่ อะไรอย่างนี้นะคะ มีความเป็นส่วนตัว มีความเป็นส่วนตัว อ่า คนชราที่แบบว่าช่วยเหลือเจ้าของได้บ่หรือว่าต้องการความช่วยเหลือใส่เสื้อผ้าเองได้บ่เนาะพี่น้องก็ต้องจะเข้าใจเนาะว่าคนแก่เนาะพี่น้องเนาะอัน ก็ต้องเข้าใจว่าคนแก่น่ะ บางคนก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ อัตราราคาก็จะแพงเพิ่มขึ้นไปอีกนอกจากกรณีเป็นคนติดเตียงบอใด ๆนะคะ แต่ก็จะมีราคาคร่าวๆมีราคาคร่าวๆมาให้ดูกันนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ไอ ฝากกดติดตามให้ในเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงขอแชร์ก่อนนะคะ ก็ ปัญหา ก็ไม่เชิงว่าปัญหาหรอกแต่ก็คือหลักๆอ่ะ ประชากรส่วนใหญ่ก็ส่ง ส่วนมากน่ะ จะอยู่บ้าน เพราะว่าเงินค่าใช้จ่ายมันไม่พอใช่ไหมคะ บ้านพักคนชราเขามีแพ็กเกจก็จริง แต่แพ็กเกจไอความว่าแพ็กเกจน่ะ มันก็ยังสูงสำหรับเขา แต่ถ้าคนไม่มีลูกมีหลาน ไม่มีลูกมีเต้าจริง ๆ ที่จะ ช่วยเหลือดูแลก็ไปอยู่เนาะ คนไทยก็อยู่ได้เด้พี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ด ถ้าเฮามีเงินเฮาเฮ็ดงานส่งบำนาญเขามา ได้เงินเกษียณแล้วเฮาสามารถจองไปอยู่บ้านพักคนชราได้เด้อไผบ่มีลูกมีเต้าบ่มีผัว มีลูกมีเต้าก็สร้างมันเขาเบิ่งบ่เบิ่งก็สามารถไปอยู่ได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวนะ จะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆ ขอแชร์แป๊บหนึ่งจ้ะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขอแชร์แหน่ น้องแบมสวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่แชร์แป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ อืม มาดูกัน เขาบอกว่า ค่าใช้จ่ายจากปี สองพันสิบเก้า ราคาต่อวันสำหรับห้องพักคู่นะคะ อืม ข้อมูลปี สองพันสิบเก้า การดูแลขั้นพื้นฐานอยู่ระหว่างก็คือแบบว่ายังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ อยู่ห้องรวม ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่วันละ สิบแปดจุดสามเอ็ด ยูโร ก็คือประมาณวันละเท่าไหร่ เกือบ เกือบเจ็ดร้อยเนาะ วันละเจ็ดร้อยโดยประมาณว่า จนถึง สามสิบสี่ ยูโร จุดสามหก อันนี้คือปี สองพันสิบเก้า ค่าใช้จ่ายรายเดือนอยู่ระหว่าง ก็คือสรุปว่าอยู่ประมาณ ห้าร้อยหกสิบแปด ยูโร จนถึง หนึ่งพัน หกสิบห้า ยูโร อันนี้ข้อมูลปี สองพันสิบเก้า นะคะ เอ่อ แต่ว่าคนส่วนใหญ่น่ะ มีเงินเกษียณขั้นต่ำเมื่อเช็คจากปี สองพันยี่สิบสี่ คนส่วนใหญ่จะมีเงินเกษียณอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ยูโร ซึ่งมันไม่พอใช่ไหม แล้วทีนี้จากที่บอกว่า ค่าใช้จ่ายค่าบ้านพักคนชราปี สองพันสิบเก้า ขั้นต่ำอยู่ที่ สองพันหก สอง เอ้ย ห้าร้อยหกสิบแปด ยูโร ก็คือผู้ที่แบบว่าอยู่ห้องรวมอยู่แบบชิลๆยังช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ ยังบ่หลงบ่ลืมบ่ต้องการคนป้อนข้าวป้อนน้ำนะจ๊ะบ่ต้องการคนอาบน้ำให้เนาะ แต่ถ้าเคสสุดก็คือต้องดูแลช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย หรือว่าอยู่ห้องส่วนตัวนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกสิบห้า ยูโรนะคะ อันนี้คือปี สองพันสิบสาม เอ้ย สองพันเก้า แล้วข้อมูลปี สองพันยี่สิบสาม เพิ่มมาอีกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ คือจะขึ้นจากไอ ขึ้นจากค่าใช้จ่ายปี สองพันสิบเก้า ขึ้นมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวจะมี list รายการมาให้ว่า แต่ละเมืองน่ะ มีจำนวนเตียงเท่าไหร่ เพียงพอกับคน คนชราที่ต้องการจะขอเข้าไปอยู่ไหมนะคะ แต่ละเมืองมีกี่ที่นะคะ เดี๋ยวนะคะ แล้วทีนี้ ตัวอย่าง โอ้ย ข้อมูลกับอะไรพี่น้องคอยวิ่น อืม คอยนวดแขกลงไอ้ได้สามชั่วโมงคอยวิ่นคอยเมียอยู่ตอนนี้คอยก็เลย หาข้อมูลจนตาลายจ้า อืม เสียพ่อใหญ่อ้วนไปไว้คือกันล่ะ ข่าน ข่านจมพี่น้องหก ก็คือว่า เขาก็พูดกันว่าค่าบ้านพักเกิน หนึ่งพัน ยูโร แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินบำนาญต่ำกว่า หกร้อย ก็คือคนที่ได้บำนาญต่ำกว่า หกร้อย ยูโรน่ะ มีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเลยนะพี่น้องเด้อ ก็จำนวนบ้านพักและเตียงในสโลวีเนียปัจจุบันสโลวีเนียมีสถานที่ดูแลสถานที่รับดูแลผู้สูงอายุมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง แห่งนะคะ แบ่งเป็นสถาบันของรัฐ ห้าสิบเก้า แห่ง และเอกชนที่ได้รับสัมปทาน สี่สิบสาม แห่ง บ้านพักของรัฐถูกสร้างโดยรัฐบาลในขณะที่บ้านพักของเอกชนได้รับสัมปทานให้ดำเนินการกิจการทางรัฐ บ้านพักของรัฐมีเตียงทั้งหมด หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบหก เตียง ส่วนบ้านพักเอกชนที่ได้รับสัมปทานมีทั้งหมด ห้าพันสามร้อยยี่สิบ เตียง รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก เตียงสำหรับดูแลผู้สูงอายุนะคะ แต่ปัจจุบันไม่มีที่ว่างค่ะ นะ เออ ไม่มีที่ว่างนะคะ ก็คือ เอ่อ แม้กระทั่งคนที่คอยรู้จักเอง เขาก็เอาพ่อเอาแม่เขาไปไว้บ้านพักคนชรานะคะ อย่างลูกค้าที่เป็นเมื่อเช้าน่ะ ทำไมมานวดได้วันอาทิตย์ทำไมมานวดวันอาทิตย์ คือไปเยี่ยมพ่อจากบ้านพักคนชราอยู่ตรงนี้ ถามนางแล้วถามว่าเธอใช้จ่ายเท่าไหร่ นางบอกว่าหกร้อยพ่อน่ะ อยู่ห้องคู่ แต่มีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ยังกินข้าวเองได้ ใส่เสื้อผ้าเองได้ เสียอยู่ที่ประมาณหกร้อยนะคะ นางทำงานเป็น inspector พี่น้อง เอ้ย เมียนางก็ทำงาน แต่เขาก็เอาพ่อไปไว้ แล้วก็เพื่อน มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รู้จัก ก็เอาพ่อไปไว้บ้านพักคนชรานะคะ เรื่องปกติด้วยใจอยู่เมืองนอกเอาลูก เอาพ่อเอาแม่ไปไว้บ้านพักคนชราน่ะปกตินะคะ ไม่ได้เรื่องว่าไม่กตัญญูหรือกตัญญูใดๆนะคะ เขาดูดีกว่าอีก เพราะว่าจะไปเบิ่งฝรั่งอุ้ม อุ้มคนเฒ่าเด้อ มันยกจังสิตุ่ม ลูกสาว ลูกเลี้ยงข่อย เลี้ยงผู้เฒ่าพี่น้องอยู่บ้าน อยู่บ้านมีคุณยายเนาะ เขาไม่ได้ประคองคุณนะคะ ฝรั่งน่ะ เขาไม่ได้มาประคองคุณป้อนข้าวป้อนน้ำเด้ มันยกจังสิละพี่น้อง สอดมือเขาไต่แขน ไต่จักแหล่มันยก ตึม นั่งกินข้าว กับข้าวไม่เทศกินไม่เทศเอียง ไอ้บัก อะไรเขาเรียกอะไรนะ ซูชินี่นะคะ บวบฝรั่งน่ะ มันผัดผัด วิธีผัดของเขา เขาไม่ได้สนใจใส่ไข่ใส่อะไรให้หรอก มันก็ผัดผัดแล้วก็ตั้งให้จึ๊บ เอากิน มันก็เอาซ้อนให้ก็กิน อันนี้คือฝรั่ง คือเขาบ่ได้แบบว่าอัน แต่ไม่ใช่หมายถึงที่บ้านพักคนชรานะ หมายถึงที่บ้านค่ะ ที่บ้าน ลูกสาวพี่น้อง ลูกสาวคอยเลี้ยงผู้เฒ่า แต่ว่าเสียชีวิตหมดแล้วแหละ เออ ไม่ได้ ไม่รู้ว่าเสียด้วยป่วยหรือเสียด้วยการดูแลนะ นั่งยกมาเลยจากตุ่ม อ้าว กิน เขาจะไม่สนใจอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของคนแก่ว่า อยากไปอยู่หรือไม่นะคะ ถ้าไปอยู่ก็ได้นะคะ ไปอยู่ก็ดีเพราะว่าเขาก็มีเพื่อนเนาะ มีเพื่อนวัยเดียวกัน มีคนดูแลบางที่อันลูกเต้าฝรั่งจากกระโหเนาะ คือเขาน่ะ มีงานมีการของใคร ลูกเนี่ย แม่นี่ก็คือลูกเนี่ยยังเป็นเบบีแหละ แต่เขาก็ให้อนุญาตให้ไปลูกไปใช้ชีวิตของเขา เขาก็ไปอยู่บ้านพักคนชราของเขานะคะ แต่ว่าคนที่ไปอยู่ก็คือมีเงินเนาะ อืม ความต้อง ก็คือตอนนี้ปัจจุบันเตียงเต็มนะคะ ความต้องการบ้านพักเพิ่มขึ้นแต่เตียงไม่พอประชากรสโลวีเนียกำลังมีอายุยืนขึ้น ทำให้ความต้องการบ้านพักคนชราผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นแต่ปัจจุบันอุปทานยังไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ ตามข้อมูลของกระทรวงแรงงานครอบครัวและกิจการสังคมขณะนี้สโลวีเนียขาดเตียงสำหรับผู้สูงอายุประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เตียงมีผู้รอ มีผู้รอเข้าบ้านพักรวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย คนประมาณอันนี้ข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สองพันยี่สิบห้า ยังไม่ออก เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายบ้านพักสูงแต่เงินบำนาญต่ำ อีกปัญหาสำหรับสำคัญสำหรับค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านพักที่สูงขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับเงินบำนาญในประเทศสโลวีเนีย ก็คือเฉลี่ยปี เดือนตุลาสองพันสิบเก้าเฉลี่ยบำนาญอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบห้ายูโรนะคะก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนาะก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ในขณะที่ค่าใช้จ่ายต่ำสุดของบ้านพักเราเลือกแบบสุ่มสิบสองที่เขาเลือกมาจากสิบสองที่ก็คือ อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบแปดยูโรจนถึง หนึ่งพันหกสิบห้า ยูโรคือเขาสุ่มว่าที่ไหนยังไงนะคะ แล้วทีนี้มันมีคนอีกจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มี เงินบำนาญต่ำ ไม่เพียงพอที่จะอยู่บ้านพักคนชราทำไมคนเหล่านั้นถึงได้ค่าเงินบำนาญต่ำเพราะว่าหนึ่งอาจเป็นไปได้ว่า เกษียณก่อนอายุสี่เกษียณก่อนการส่งบำนาญครบสี่สิบปีก็คือถ้าคุณจะได้บำนาญเต็มจำนวน ก็คือจะต้องส่งบำนาญที่สี่สิบปีนะคะก็คือทำงานส่งส่งเงินหลวงทั้งหมดนะสี่สิบปีพี่น้อง แต่ถ้าคุณส่ง ส่งถึงกำหนดกำหนดในการรับบำนาญก็คือสิบห้าปีแต่ถ้าคุณส่งไม่ถึงสี่สิบปีเงินบำนาญก็จะลดหลั่นลงมาเนาะค่ะมันก็จะลดหลั่นลงมาทำให้เกิด เป็นว่าทำไมได้เงินบำนาญน้อยนะคะเพราะฉะนั้นคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเคถ้ามีลูกเต้ามีบ้านมีอะไรพร้อมดูแลก็โอเคนะคะแต่ถ้าไม่มีก็คือ เนี่ยค่ะยังขาดแคลนนะคะอืม แล้วก็ เขาบอกว่าจากข้อมูลสำนักงานบำนาญและประกันความพิการมีผู้รับเงินบำนาญถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม คนหรือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้รับบำนาญทั้งหมดที่ได้รับเงินบำนาญต่ำกว่าหกร้อยยูโรซึ่งถือว่าอยู่ใต้เส้นความยากจนผู้ที่มีรายได้น้อยกว่าต้องเลือกบ้านพักที่สามารถจ่ายได้ซึ่งมักเป็นแพ็กเกจพื้นฐานหลังจากจ่ายค่าที่พักแล้วพวกเขาอาจเหลือเงินใช้เพียงไม่กี่ยูโรเขาก็อยากซื้อของเล่นของอะไรเขาเนาะอืม แต่ก็ถ้าเลือกไปอยู่แล้วก็เออนั่นแหละ แล้วก็ในบ้านพักก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะก็จะมีแบบ เพิ่มเติมก็คือหนึ่งเสิร์ฟอาหารถึงห้อง ครั้งละหนึ่งบาทสิบเซนต์หนึ่งยูโรสิบเซนต์ สำหรับผู้ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาบน้ำอาบน้ำครั้งละหกยูโรเออโกนหนวด สองจุดสามศูนย์ ยูโรค่าทำความสะอาดเพิ่มเติม ห้าจุดแปด ยูโร ค่าอาหารพิเศษตามคำสั่งแพทย์ ครั้งละต่อวันเออต่อวัน แปดสิบ เซนถึง หนึ่ง ยูโรนะคะ ก็คือประมาณ สามสิบห้า บาทเนาะอืมใครเป็นผู้จ่ายค่าบ้านพัก หากผู้สูงอายุมีเงินไม่พอวะสันรายได้ของผู้สูงอายุหรือครอบครัวไม่มีผลกระทบ รายได้ของผู้สูงอายุหรือครอบครัวไม่มีผลกระทบต่อการเข้าไปอยู่ในบ้านพัก แต่สามารถขอรับค่ายกเว้นบริการดูแลสังคมได้ โดยต้องยื่นคำร้องที่ศูนย์สวัสดิการสังคม ก็คือประกันสังคมนะคะ ซี เอส ดี หากบุคคลไม่มีเงินเพียงพอรัฐบาลท้องถิ่นของที่อยู่สุดท้ายจะช่วยจ่ายค่าดูแลให้ก็คือว่า บ้านเลขที่สุดท้ายนะอยู่ไหน เจ้าเกิดอยู่ลิบลานาแต่มีถิ่นพำนักบ้านเลขที่หลังสุดท้ายที่มาริบอ รัฐบาลมาริบอเอ่อเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเอ่ยอย่างก็เอาไหมเดี๋ยว อัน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 อะไรนะอะไรนะอำเภอมาริบอเนี่ยก็จะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้นะคะ วิธีลดค่าใช้จ่ายในการดูแลก็คือสามารถขอลดค่าใช้จ่ายได้โดยสมัครเงินช่วยเหลือจากเหลือสำหรับการดูแลและบริการพิเศษ ซึ่งให้ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในการทำกิจกรรมประจำวันเช่น การเคลื่อนไหวรับประทานอาหารดูแลสุขอนามัยเป็นต้นนะคะ ก็คือว่าพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้นะคะ เพื่อจะลดเอออาจจะกินข้าวเองนะคะ กินข้าวเองอ่ะถ้ากินข้าวเองได้ หรือว่าเดินลงมากินข้าว ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เขาก็จะมีความช่วยเหลือเงินมาด้านผู้ที่ต้องการดูแลพิเศษนะคะ แล้ว ถามว่าเงินสโลวีเนียขั้นต่ำน่ะ ที่เขาบอกว่าไม่พอน่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเขาได้อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่คนที่ได้น้อยสุดนะคะ คนที่ได้น้อยสุดปี สองพันยี่สิบสี่ คนที่ได้เงินบำนาญน้อยสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ยูโร หรือประมาณหมื่นกว่าบาทประเทศไทยนะคะ ถามหมื่นบาทเท่ากับ <coughs> ถ้าหมื่นบ้านเรา ถ้าหมื่นบ้านเราโอเคอยู่กับญาติพี่น้องมีญาติดูมันก็โอเคใช่ไหมคะ มันก็อยู่ได้เนาะหมื่นหนึ่ง แต่ที่นี่ไปอยู่บ้านพักคนชราก็ลำบากอยู่ อืม เป็นอย่างคนฝรั่งได้เงินเกษียณหน่อยไปอยู่ไทย อืมจ้ะ มีเงินหมื่นหนึ่งนะจ๊ะสำหรับผู้เกษียณอายุโดยที่มีอายุงาน สี่สิบ ปีขึ้นไป เงินบำนาญขั้นต่ำจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ยูโรจุดแปดศูนย์นะคะ อันนี้คือสโลวีเนีย ประเทศอื่นอาจจะได้มากกว่าเยอะกว่า ก็ขึ้นอยู่กับประเทศเนาะพี่น้องเนาะขึ้นอยู่กับค่า จี ดี พี ค่ารายได้ของเขาแม่นบ่ล่ะจ้ะอืมเพราะฉะนั้นสโลวีเนียถ้าคนส่งอายุส่งบำนาญครบ สี่สิบ ปีก็จะอยู่ได้ที่ประมาณเอ่อก็จะได้รับอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบสาม ยูโร สองหมื่น กว่าบาท เพราะฉะนั้นอาจจะซิกแซกไปอยู่ประเทศไทยหาเมียเนาะ สองหมื่น ก็เก๋ๆอืม ในปี สองพันยี่สิบห้า มีการคาดการณ์ว่าเงินบำนาญจะได้รับปรับขึ้น สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ค่อยดีใจ เพราะผัวค่อยกินเงินบำนาญนะคะ อันนี้ค่อยดีใจอยู่จ้า ขอบคุณค่ะวสันนะคะ แล้วมาดูว่า ในแต่ละเมือง ในแต่ละเมืองน่ะ มีที่พัก เอ้ย มีจำนวนเตียงเท่าไหร่ที่เขาบอกว่ามันเต็มนะคะ ที่บอกว่าตอนนี้เต็มแต่ว่า เฉลี่ยแล้วแต่ละเมืองมีเท่าไหร่ เมื่อไหร่เตียงจะว่าง เมื่อมีผู้สูงอายุไปเฝ้าพระอินทร์ค่ะ เมื่อนั้นแหละค่ะ เตียงว่างค่ะ อืม แต่บังเอิญว่าอายุยืนพี่น้องอายุยืนกันเหลือเกินนะคะ เออผู้ใดสิมาสัมปนาสัมปทานเฮ็ดบ้านพักคนชราก็มาได้จ้ะอืมข่อยคือสิบ่เฮ็ดดอก แต่คนชราผู้เดียวอยู่เฮือนข่อยก็นายเพราะหยังแล้วจ้ะ ก็คือเอานะคะ จังหวัดเซเลีย จังหวัดเซเลียมีบ้านพักคนชราทั้งหมด สิบสอง แห่ง มีจำนวนเตียง สองพันห้าสิบ เตียง ที่โคเปอร์มีบ้านพักคนชรา เก้า แห่ง มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย เตียง ที่คลานนะคะ เมืองคลานมีสิบมีบ้านพัก สิบ แห่ง มีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก เตียงนะคะ ที่เกิชก็เกิชก็มี หก แห่ง มี เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เตียง ที่มาริบอบ้านคอยเนี่ย เยอะอันดับสองเลย มี สิบแปด มีบ้านพักคนชรา สิบแปด แห่ง มี สามพันห้าร้อยสาม เตียงนะคะ ที่มุสกาโซโบตา มี สิบสี่ แห่ง มีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เตียง โนวาโกริซา มี สิบเอ็ด แห่ง มีทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด เตียงนะคะ ก็คือห้องนอนที่รองรับคนได้นะคะ โนวาเมสโต โนวาเมสโต มีบ้านพักคนชราอยู่ เจ็ด แห่งนะคะ มีทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบแปด เตียง ที่ราวแน่โคโรชแกมนะคะ ราวแน่นะโคโรชแกมมีทั้งหมดหกเอ้ย มีทั้งหมด สิบ แห่ง แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้า เตียง ลูเบลียนา เมืองหลวงมีทั้งหมดบ้านพักคนชราทั้งหมด สี่สิบห้า แห่ง มีทั้งหมด หกพันห้าร้อยสอง เตียง สถานการณ์ตอนนี้บ้านพักคนชราคือเต็มไม่เพียงพอนะคะ อืม ก็ พยายามเขาก็คงอยากสร้างเพิ่มแหละเนาะ อืม ก็คงอยากสร้างเพิ่ม ส่วนใครบ้านใครมีคนแก่ อยากจะไปอยู่บ้านพักคนชราก็ติดต่อเนิ่นๆนะคะ เพราะเขาบอกเราบอกไม่ได้ เราระบุไม่ได้ว่ามันจะว่างตอนไหนแม่นบ่พี่น้อง เพราะว่าคนที่จะออกก็คือไปเฝ้าพระอินทร์อย่างเดียว เขาก็คงไม่กลับออกเองนะเนาะอืมถ้าได้ไปอยู่แล้ว มาเล่าสู่ฟังพี่น้องเขาก็บ่รู้ว่าสิหา topic content ใดมาเล่าสู่หมู่เจ้าฟังเกิดเป็นมื้อนี่จ้ะอืมตอนนี้ขาดคนติดตามอยู่สามร้อยยี่สิบสามคนนะกดติดตามให้หน่อยนะคะ จะได้ถึงพันคนแล้ว ความหวังของชะนีน้อยๆนะคะ กดติดตามให้ในเด้อจ้ะเด้อ อีกสามร้อยยี่สิบสามคนเองนะ นะคะ เดี๋ยวข่อยสิไปนึ่งข้าวเดียวแล้วก็ปิ้งตับไก่กินข้าวแล้วข่อยหิวข้าวข่อยบ่ได้กินข้าวพี่น้องอืมข่อยตื่นแต่เช้าพุ่น ก็มาเฮ็ดงานต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กใดๆเนาะ ก็สิได้ กินข้าวแล้วก็ทำความสะอาดมื้อนี้วันอาทิตย์ งานบ้านก็หลายอยู่จ้ะแต่ก็อยากมาพบปะผู้คนเนาะ ใดๆ อยากรู้เรื่องอะไรอีกล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิดคอนเทนต์อะไรออกจะมาเล่าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะคิดบ่ออกดอก เอาจริงๆนะคิดคอนเทนต์ไม่ออกหรอก ถ้าแบบว่าไม่มีใครมาถาม ไม่มีใครมาพิมพ์ไว้ว่านี้ อย่างวันนี้ที่มาพูดเรื่องนี้เพราะว่า ลูกค้าเขากลับมาจากเยี่ยมพ่อเขาที่บ้านพักคนชรา ก็เลยคิดว่า เออ มาพูดเรื่องนี้ดีกว่าใช่ไหม นะคะ คอนเทนต์ก็อยู่รอบตัวค่ะ อันก็ไปหาข้อมูลมาให้เนาะจ้ะเนาะอืมประมาณนั้นล่ะจ้ะ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาติดตามด้วยจ้ะขอยก็สิไปปิ้งตับไก่กินแล้วข้อยก็สิไปเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งตัวข่อยบัดนี้ มื้อหนึ่งของข่อย ก็จะผ่านไปวันนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็สิเม้ามอยต่อไป ก็สิหาเรื่องมาเว้าสู่ฟังขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย